สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มื้อนี้เนาะมาทักทายกับแม่เพ็ญอีกแล้วเป็นคลิปที่2ค่ะ ของวันที่ 20 มิถุนายน 2567 เนาะเพราะว่าแม่เพ็ญได้ลงคลิปแนวทางฮานอยของซีเซียนให้กับ FC ทางช่องไปแล้ว คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC มาตามเด้อมีของปู่ 40 ตาปากน้ำโพ อาจารย์ไสวสุดใจพารวยเนาะ แล้วก็ของพ่อเกรียงค่ะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคและแม่ลิ้ววันนี้น่าจะบ่ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้บ่ายเกือบครึ่งบ่ายครึ่งแล้วยังบ่เห็นเพิ่นส่งมาให้อยู่เนาะสงสัยเพิ่นจะติดธุระหรือว่ามีงานอีหยังจักอย่างเนาะถ้าเพิ่นบ่ติดธุระเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วแต่ประมาณ2หรือ3โมงเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วเนาะอันนี้ยังบ่เห็นส่งมาก็แสดงว่ามื้อนี้น่าจะบ่ได้เด้อค่ะ ของแม่ลิ้วแล้วก็ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ค่ะแม่เพ็ญก็ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆนี้ด้วยเด้อจ้าเนาะคนละไลค์คนละแชร์แม่เพ็ญก็ดีใจแล้วเนาะส่วนของเซียนอื่นๆ อาจารย์อื่นๆ ผู้ใดติดตามของอาจารย์ใดเซียนใดมักชอบของอาจารย์ใดเซียนใดก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์ให้ทุกท่านมีกำลังใจเด้เนาะอาจารย์สบายฝากมาว่า อยากได้ยินเสียง FC ด่าเด้นะ คือว่าลงเลขเป็นโดนแล้ว คือบ่มี FC มาด่าจักเที่ยเนี่ยเพิ่นว่าฝากด่าอาจารย์ไสวเด้อค่ะ FC <laughs> ขอโทษเด้ออาจารย์เว้าหยอกเนาะ เห็นเพิ่นคอมเมนต์มานำไลน์ค่ะ เพิ่นว่าโอ้ย ลงเลขไปถูกก็เงียบบ่ถูกก็เงียบเนาะก็ขอให้ FC ด่ามาจักคนแหน่นะเพิ่นว่าจะได้มีแรงขึ้นเพิ่นว่านะเนาะเอาแม่เพ็ญก็เลยว่า อาจารย์อยากให้โดนถูกด่าบ่เดี๋ยวแม่เพ็ญจะบอก FC ทางช่องให้เขามาด่ากันนะแม่หัว <laughs> เนาะเอาเว้าหยอกกันไป เพราะว่ามีอันบรรยากาศคึกคืนค่ะ FC ซีเรียสกับตัวเลขมาหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะค่ะลุ้นทั้งลาวลุ้นทั้งฮานอยมื้อใดกับมื้อนั้นมื้อนี้ก็มาลุ้นกันต่อคือเก่าเนาะว่าจะได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ทางช่องค่ะแม่เพ็ญก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพผ้าป่าเนาะที่ร่วมทำบุญกับแม่เพ็ญมาค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นจะหน่อยหรือหลายก็ขออนุโมทนาสาธุนำกันค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณที่มาร่วมทำบุญด้วยกันเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งใดที่ปรารถนาอยากได้ก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนา สิ่งใดที่บ่ดีบ่ปรารถนาหาก็อย่าให้มาใกล้ก็แล้วกันค่ะเนาะเอาโชคมาร่ำรวยไปกับแม่เพ็ญทุกๆมื้อเด้อเนาะงวดหน้าแม่เพ็ญจะถ้าว่าฝันดี แม่เพ็ญจะบ่ได้จุดธูปถ้าบ่ฝันแม่เพ็ญก็จะจุดธูปอีกเนาะ แม่เพ็ญก็บอกแล้วว่างวดที่แล้วแม่เพ็ญบ่ได้ฝันหยังเนาะก็เลยจุดธูปขอปู่ขอย่าเบิ่งถ้างวดนี้ถ้ามีความฝันดีๆเด็ดๆจะเอามาเว้าให้ฟัง ถ้าบ่ฝันก็จะจุดธูปขอนำปู่นำย่าอีกก็แล้วกันเนาะให้มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องไปเป็นแนวทางกันค่ะ ขอฝากพระคุณค่ะไปเบิ่งตัวเลขค่ะ เอานี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งผลแนวทางฮานอยของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะแม่เพ็ญก็ได้มาฝาก FC ทั้งช่องแล้วค่ะมื้อนี้ เมื่อวานนี้ผลฮานอยนอยพิเศษบนออก 782 ล่างออก 60 06 เนาะแล้วก็นอยปกติบนออก 567 ล่างออก 37 นอย VIP บนออก 328 ล่างออก 06 ค่ะนี่ค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ ของปู่ 40 เมื่อวานนี้ฮานอยเข้าที่0เนาะค่ะ เข้าที่0แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าส่วนลาวพัฒนาเนาะเข้าที่5จับคู่ให้เข้าที่59นะคะ ของปู่ 40 เมื่อวานนี้ค่ะลาวพัฒนาปู่เข้าที่59เนาะส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคเมื่อวานนี้3กับ4มาที่3แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะนี่ค่ะ ส่วนของพ่อเกรียงให้มา1กับ2บ่เข้าเนาะหลุดเนาะค่ะเมื่อวานนี้ ของแม่ลิ้วให้มา1กับ3 3มาค่ะ แต่ว่าจับคู่เข้าที่76หรือว่า67ตัวรองของนอยปกติเนาะนี่ค่ะ ส่วนของอาจารย์สวัยให้วิ่งลูดตัวเดียว2 2มานะคะ มา2น้อย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะตัวที่อาจารย์สวัยมากกะมาอยู่เนาะก็คือ3 3 7กะจับคู่บ่เข้าคือกันค่ะ ส่วนของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้ให้มา7ตัวเดียว7มา1นอยก็คือมาทั้งบนและล่างนอยปกติเนาะแต่ว่าจับคู่ให้เข้า1น้อยล่างของนอยปกติ73นะคะ FC 37ออกตัวกลับ แล้วก็ของตาปากน้ำโพให้มา8กับ1 8มาเนาะจับคู่ให้เข้าที่2882เนาะเข้า2นอยฮานอยรวม ส่วนฮานอยแยก ตาปากน้ำโพให้มานอยพิเศษรูด2กับ5เนาะมาที่2ก็คือจับคู่เข่าที่28เนาะค่ะ28หรือว่า82เนาะเข้า1นอยไปแล้ว นอยปกติให้มา3กับ6ให้มา4คู่ก็เข้าที่6 7เนาะตรงๆบนแล้วก็3 7ตรงๆล่างเนาะนอยปกติเด้งบนเด้งล่างเลยนะคะนอยแยกของตาปากน้ำโพค่ะเมื่อวานนี้ ส่วนฮานอย VIP มาที่0แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะนี่ค่ะ เอาได้ผลฮานอยเมื่อวานนี้แล้วมาเบิ่งตัวเลขของวันที่ 20 กันต่อเลยค่ะ เจ้าแรกก็คือของสุดใจพารวย สุดใจพารวยให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูด 9 เม็ดเดียวเนาะค่ะ ฮานอยรวมเนาะ จับคู่ 90 97 93 01 07 03 21 27 แล้วก็ 23 ค่ะนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของสุดใจพารวยให้มา 7 เม็ดเดียว 7 มาบนล่างของนอยปกติเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้เขา ล่างของนอยปกติค่ะ ส่วนวันนี้ก็ให้ 9 เม็ดเดียว จับคู่ให้ 90 97 93 01 07 03 แล้วก็ 21 27 23 ค่ะฮานอยรวมของสุดใจพารวย ได้แล้วก็มาต่อที่ ของตาปากน้ำโพฮานอยแยกวันนี้เนาะสำหรับคนทุนน้อย ตาให้วิ่งลูดบนล่างนอยพิเศษ 7 กับ 0 จับคู่ 77 70 07 00 นอยปกติลูด 2 กับ 5 จับคู่ 23 26 53 56 นอย VIP ลูด 1 กับ 4 จับคู่ 17 10 47 40 ค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาทำผลงานออกมาได้ดีแห้งค่ะเนาะนอยพิเศษก็เข้า จับคู่เข้านอยปกติก็เข้าทั้งบนและล่างเลยเนาะค่ะ FC แล้วก็มี FC ทั้งช่องฝากตังมาให้ตาปากน้ำโพเด้อค่ะเนาะคนหนึ่งให้ 100 อีกคนหนึ่งให้ 200 เนาะกับแม่เพ่นก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะที่มีน้ำใจต่อตาและหลานๆของตาเด้อค่ะเนาะ แม่เพ่นก็จะโอนให้ตาก่อนเนาะเพราะว่า แม่เพ่นยังบ่ได้โอนเทื่องานยุ่งหลายค่ะเนาะรวมเป็น 300 บาทค่ะของตาปากน้ำโพที่ FC ฝากมาให้เด้อจ้ะเนาะ เอามื้อนี้กะ ตาให้มาแล้ววันนี้ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันต่อเนาะนอยพิเศษตาให้รูด 7 กับ 0 จับคู่ 77 70 07 00 นอยปกติรูด 2 กับ 5 จับคู่ 23 26 53 56 นอย VIP รูด 1 กับ 4 จับคู่ 17 10 47 40 เนาะ มาต่อที่ ฮานอยรวมของตาวันนี้กันเลยเนาะ FC ทางช่องแคปหน้าจอหรือยังคะ FC ลืมค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะฮานอยรวมของสุดใจพารวย และฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ วิ่งลูด 7 กับ 0 จับคู่ 70 71 74 77 01 02 04 00 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาฮานอยรวมเข้า2นอยเนาะ8228นอยพิเศษและนอย VIP เนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้มาที่7กับ0จับคู่70 71 74 77 01 02 04แล้วก็00ค่ะนี่ค่ะ ได้แล้วก็มาต่อที่ฮานอยรวมของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่างตัวเดียว6เนาะค่ะตัวประกบมี1 3 7 8 9วันนี้ชอบ1นี่ค่ะวันนี้ชอบ1เนาะค่ะจับคู่ให้ชุดเน้นก็1 3 1 6 1 7 1 9และ18 2พ่อลูกเถียงกันอยู่ แล้วก็63 67 68 69 37เนาะคำแพงบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะเพิ่นน้ำมูกย่อยไหลอยู่บ่เซาค่ะ แต่ว่าบ่ไข้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะของอาจารย์ไสววิ่งรูดตัวเดียวก็มาเนาะตัวที่เพิ่นมัก3ก็มาค่ะ37แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็ให้มาที่วิ่งรูด6ตัวเดียวตัวประกบมี1 3 7 8 9วันนี้ชอบ1เน้นไปที่13 16 17 19 18ลองก็จะเป็น63 67 68 69และ37เนาะ มาแคปหน้าจอฮานอยรวมของอาจารย์ไสวและตาปากน้ำโพกันเด้อจ้ะเนาะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพและอาจารย์ไสววันนี้ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ของพ่อเกรียง พ่อเกรียงให้มาวันนี้วิ่งลูดฮานอยรวม8กับ9 3ตัวมี7 8 9 3 4 5ชุดเน้น83 84 85 93 94 95ชุดรอง74และ75เนาะ นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพ่อเกรียง ให้มา1กับ2บ่มานะเมื่อวานนี้หลุดแล้วค่ะของพ่อเกรียงเนาะหลังจากเขามาหลายๆมือที่เพิ่นให้มาก็หลายมือแล้วเด้เนาะเขามาทุกมือทุกมือเมื่อวานนี้หลุดค่ะมื้อนี้มาลุ้นต่อกันค่ะให้มาวิ่งลูด8กับ9 3ตัวมี7 8 9 3 4 5 2ตัวชุดเน้น83 84 85 93 94 95และตัวรองก็จะเป็น74และ75เนาะ ได้แล้วค่ะไปต่อที่ ของปู่40ค่ะ ปู่40ให้มาฮานอยรวมวันนี้2กับ7เนาะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่2กับ7จับคู่3 2 7 2 8 2 9 2 3 7 8 7 9 7 6 7แล้วก็3ตัว6 8 7เม็ดเดียว2ตัวเน้นไปที่72และ92 87และ67เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ฮานอยปู่ให้มา 5 กับ 0 เนาะ 5 กับ 0 ก็มาที่ 0 แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า แต่ว่าไปละเข้าลาวเนาะ 59 95 เนาะ ส่วนวันนี้ปู่ก็ให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 กับ 7 จับคู่ 32 72 82 92 แล้วก็ 37 87 97 67 เน้นที่ 72 92 และ 87 67 ค่ะ สามตัวเน้นที่ 687 เม็ดเดียวเนาะ ได้แล้วแคปหน้าจอเด้อจ้ะเนาะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของพ่อเกรียงและปู่ 40 วันที่ 20 มิถุนายน 2567 กันต่อเลยค่ะ วันนี้เฮงเฮงรวยรวยปังปัง ไปด้วยกันนะคะ ขอให้บุญกุศลที่เฮาทำร่วมกัน ให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยกันแล้วกันค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณทั้งเซียนและ FC เนาะ ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ